มาอบรมครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วครับ
อ๋อครั้งที่สามนะฮะ
มีความเชื่อมั่นสูงขึ้นนะครับ
อา ครับ
ในการดูพระสามารถแยกแยะว่า
อือฮึ
พระแท้กับพระไม่แท้แยกออก
อืม
ก็เพิ่งมาอบรมครั้งที่สอง
ครับๆๆเป็นยังไงบ้างครั้งหนึ่ง
ครับ ก็ดีฮะดูได้ดูของจริงเยอะ
อือฮึ
ถ้าดูของจริงจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
อืม
งั้นเราดูข้างนอกก็ไม่รู้ไหนจริงไหนปลอม
ครับ
ก็อาจารย์ก็ดีสอนดี
มาครั้งนี้ครั้งที่สี่แล้ว
โอ้โฮครับ
ก็แบบว่าชอบชอบเรื่องพระมาตั้งนานแล้วยิ่งพระสมเด็จนี่ชอบมามาก
อือฮึ
แล้วไม่รู้จะศึกษายังไง
อา
เห็นทางชมรมเนี่ย
ครับ
มีรับสอนก็ได้มา
อือฮึ อาๆ
และได้ความรู้ไปเยอะครับ
ดีครับ แล้วก็มีโอกาสได้เห็นของจริงครับผม แล้วก็
อา
เอ่อ เข้าใจเรื่องของมวลสาร แล้วก็เข้าใจว่า พระสมเด็จจริงๆแล้วมีหลายพิมพ์มากครับผม
อือฮึ
ไม่ใช่ว่ามีแค่พิมพ์ที่เขาซื้อขายในตลาดครับผมก็ศึกษาหาความรู้ไปเรื่อยๆครับ
อา อาๆ ครับอือฮึ อาครับ
บ้านอยู่เชียงใหม่ครับ ก็มา ครั้งที่สองคือเป็นรุ่นที่ยี่สิบเก้า
อา
ก็มาศึกษา
อา
การที่มาเป็นสมาชิกก็ได้ความรู้อีกมาก
อืม
นะฮะเพราะว่ามันก็เว้นไว้เว้นวรรคไปตั้งหลายสิบปี
อืม
ก็เลยทำให้เราเนี่ยกระชับขึ้นพอกระชับแล้วเนี่ย
ครับ
ระหว่างที่ที่เรียนเนี่ยนะก็ ก็ได้พระเนี่ยจนถึงทุกวันนี้ก็เป็นหลายร้อยองค์แท้ทุกองค์
คือเราต้องรู้จักเจ้าของพระ
อา อืม
เจ้าของพระต้องยอมให้เราดูเจ้าของพระต้องยอมให้เราถ่ายรูปมามาลง
โอ้โฮ
เจ้าของพระต้องยอมให้เราวัด
อา อ๋อมีการวัดขนาด
เพราะวัดขนาดทุกองค์
ครับๆอืม
ถ้าไม่วัดขนาดแล้วก็บันทึกอย่างละเอียดละเอียดให้รู้อย่างนี้
อืม ครับ
เออ จะไปเรียนได้ยังไง เจอคนหนึ่งแค่บอกเฝนิดเดียวว่า
อา ครับ
พระของคุณไม่ใช่
อา
พิมพ์ของคุณไม่ใช่
ครับ
ก็ไม่รู้จะเถียงอะไรกับเขา
อืม อือฮึ
อยู่ดีๆพระเราเหมือนเขาเป๊ะเลยนะ
อือๆๆ
<laughs> เขาบอกไม่ใช่ก็ยังต้องไม่ใช่
เออครับ
เพราะอะไร เพราะไม่มีขนาด
ครับ
พอเราวัดขนาดปั๊บ
อือฮึ
เราบันทึกเป็นแม่พิมพ์ที่หนึ่งเจอเจออีกองค์หนึ่งก็บันทึกเป็นแม่พิมพ์ที่สองที่สามที่สี่เรียงไปเรื่อยๆแล้วมีขนาดด้วย
อืม อืม ครับ ครับ
มันก็เหมือนกับว่า
อา
มีตำราให้เรียนแล้ว
อาใช่
เห็นคำว่าอบรมเนี่ย
ครับ
อบรมพระไม่ใช่นะ
อืม
ติวเข้มนะครับลงคำว่าติวเข้มนั่นหมายถึงคุณถามได้ทุกปัญหา
ครับๆ อ๋อครับ
คือตัวตัวพูดง่ายๆตัวตัวถามได้ทุกปัญหา
อืม ในแต่ละรุ่นที่มาอบรมเนี่ยรับคนที่มาเรียนเนี่ยได้กี่คนจุคนเนี่ยที่มาเรียนเนี่ยครับ
คือประมาณสิบคน
สิบคนนะครับ
คือมากเกินไปเราก็ไม่ชอบ
ครับ
มันจะเรียนรู้ ยาก
อา
คือคนนู้นถามอย่างคนนี้ถามอย่างแล้วมันจะมันจะยาก
อ๋อ
น้อยคนน่ะดี น้อยคนมันจะ
ก็คือเรียกว่าถึงตัวเลย
อ่าถึงตัวเลย
มีปัญหาไขข้อข้องใจนี่ถามได้
ถามได้ทุกทุกชนิด
ปกติอาจารย์สอนมีกี่ท่านนอกจากอาจารย์กล้าแล้วมี
สองมันสองคนประจำ
อ่ามีสองคนนะฮะมีของแท้ให้ดูไหมฮะ
อ่า อ่า มีดิ
อ่านะฮะ
<laughs> ไม่มีก็เรียนไม่ได้
ครับอือฮึ
คือเราจะให้เขาดูเสร็จแล้วเราจะถาม คนที่อบรมว่า
อืม ครับ
ระหว่างรูปภาพ
อ่า
ที่ขยายใหญ่ๆเนี่ย
ครับครับ
กับองค์จริงที่ได้ส่องดูเนี่ย
อ่า
ดูเสร็จแล้ว
อืม
อันไหนจะลึกซึ้ง สร้างความเข้าใจให้กับ
อืม ครับ
ให้กับตัวเอง
ฮะ
ทุกคนตอบเสียงเดียวพระองค์จริง